จะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าไม่อยากทิ้งเราครับ หนึ่งห้ามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมือที่สาม เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณแพ้ เวลาที่เราเนี่ยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร มักยกให้คนอื่นสูงขึ้น แล้วกดตัวเองให้ต่ำลง สิ่งที่ครูคมจะแนะนำคือ ถ้าวันนี้เขาบอกเนี่ยกำลังจะทิ้งแล้ว คุณต้องปล่อยให้เขาทิ้งครับ อีกฝ่ายจะเกิดความสงสัย เอ๊ะทำไมมันไม่ง้อเหมือนทุกครั้ง มันกระตุกต่อมเอ๊ะครับ พอกระตุกต่อมเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็จะเริ่มมาสนใจในชีวิตของคุณมากขึ้นอีก สร้างความรู้สึกความเปลี่ยนแปลงความน่าสนใจการอัปเดตอัปเกรดชีวิตของตัวเองให้ได้ไวที่สุด พอคุณอัปเดตตัวเองขึ้นตรงนี้มันทำให้อีกฝ่ายสนใจมากขึ้น และพยายามดูคุณมากขึ้นดูคุณมากขึ้นดูคุณมากขึ้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณอยากรักคุณอยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคอมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะ สาม ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ